สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอด การปลูกถ่ายปอด และวิกฤตบำบัดนะครับ มีคนจำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่ใช้ CPAP แล้วใช้ไม่ได้นะครับ เนื่องจากความดันที่ต้องการในการรักษาเนี่ยสูงมากๆนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มคนที่อ้วนมากๆนะครับ อาจจะต้องใช้ความดันที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับทำให้ทนแรงดันพวกนี้ไม่ไหว มีวิธีแก้ไขยังไงบ้างนะครับ วิดีโอครั้งนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากบริษัท EoLifeMed นะครับ ซึ่งเป็นผู้จัดจำหน่ายเครื่อง CPAP BiPAP จากบริษัท ResMed ประเทศออสเตรเลียนะครับ รวมทั้งประสานงานกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับ และก็รับตรวจการนอนหลับที่บ้านด้วยนะครับ สำหรับคนที่จำเป็นจะต้องใช้ค่าความดันของ CPAP สูงๆเนี่ย แล้วทนแรงดันไม่ไหวนะครับทำให้เลิกใช้ไปหลายราย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่ามันมีวิธีในการแก้ไขนะครับ ปกติตัวเครื่อง CPAP เนี่ยความดันสูงที่สุดที่เครื่องจะทำได้จะอยู่ที่ 20 เซนติเมตรน้ำนะครับ คนที่เริ่มใช้ความดันตั้งแต่ประมาณ 12 ขึ้นไปถึงช่วง 15 ขึ้นไปเนี่ย เพื่อเป็นความดันในการรักษา มีหลายคนเลยทีเดียวซึ่งไม่สามารถจะทนแรงดันนี้ได้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ส่วนใหญ่พวกนี้เนี่ยแพทย์ก็จะมีการตรวจการนอนหลับแล้วก็ดูว่าความดันแค่ไหน ซึ่งร่างกายของเราจะต้องใช้นะครับ ถ้ามันสูงมากๆเนี่ย บางทีก็อาจจะแนะนำให้ใช้กลุ่มเครื่องอีกเครื่องหนึ่งนะครับเรียกว่าเครื่อง BiPAP หรือว่า Bi-Level นั่นเอง เครื่อง BiPAP ตัวนี้เนี่ยมันมีความดันทั้งหมด 2 ค่านะครับ ก็คือเวลาที่เราหายใจเข้าเนี่ยมันจะเป็นความดันอยู่ค่าหนึ่ง แล้วเวลาที่เราหายใจออกความดันก็จะเป็นอีกค่าหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราหายใจได้ค่อนข้างจะสบายขึ้น เครื่องเวลาที่เราหายใจเข้าเนี่ย ความดันก็จะสูงนะครับ อย่างเช่นอาจจะสูงไปจนทั้งทำให้ทางเดินหายใจของเราเปิดออกมาได้นะครับ เวลาที่เราหายใจออกเนี่ยความดันตรงนี้ก็จะลดลง ค่าความดันเฉลี่ยในระบบเนี่ยมัน จะคงที่นะครับทำให้ทางเดินหายใจของเราเปิดไว้ตลอดเวลา แล้วก็หายใจเข้าออกได้ง่ายขึ้นนะครับ มันก็คล้ายๆกับฟังก์ชันอันนึงของตัว CPAP นะครับ ก็คือว่าเวลาที่เราหายใจออกเนี่ยในเครื่อง CPAP มันสามารถเซตได้ที่ให้ความดันมันลดลงทำให้เราหายใจออกได้ไม่อึดอัดนะครับ แต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดเหมือนกันก็คือเครื่อง CPAP เนี่ยความดันในขณะที่เราหายใจออกมันจะลดลงได้อย่างมากที่สุดก็แค่3เซนติเมตรน้ำนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราตั้งไว้ 15เซนติเมตรน้ำของเครื่อง CPAP เนี่ยแล้วเราตั้ง ให้หายใจออกสบายขึ้น โดยตั้งสูงที่สุดเลย คือเครื่องมันเวลาที่เราหายใจออกจาก 15เซนติเมตรน้ำที่ช่วงเราหายใจเข้าเนี่ยมันจะลดลงไปเหลือ 12เซนติเมตรน้ำก็ได้เท่านี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่อง BiPAP เนี่ย เราเซตความดัน 2 ค่าเป็นอิสระจากกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าตัวบนเราให้ 15 เราสามารถเซตตัวล่างเป็น 8 ก็ได้นะครับ ดังนั้นเวลาที่เราใช้ความดันสูงๆเนี่ยในคนที่ใช้ CPAP ก็อาจจะสบายเพิ่มขึ้น เพราะว่าเราสามารถที่จะลดให้ความดันเนี่ยมีความแตกต่างกัน เวลาที่หายใจออกก็อาจจะสบายขึ้นได้นะครับ ตัวเครื่อง BiPAP ก็จะมีแบบนี้นะครับ ทีนี้ไอตัวเครื่อง BiPAP เนี่ยมันก็มี หลายรูปแบบด้วยกันนะครับ เพราะว่าบางอย่างบางยี่ห้อบางรุ่นเนี่ยก็สามารถที่จะเซตค่าอื่นๆได้ยกตัวอย่างเช่นจำนวนครั้งของการหายใจต่อ 1 นาทีนะครับ ซึ่งจะมีความสำคัญมากในบางโรคนะครับ หรือว่าบางครั้งเราจะมีการ เซตปริมาตรอากาศที่เราต้องการที่จะหายใจเข้าไป ซึ่งก็จะมีความสำคัญกับโรคบางโรคยกตัวอย่างเช่นโรคถุงลมโป่งพองเป็นต้นนะครับ แต่ว่าในคนไข้กลุ่มที่ผมกำลังพูดถึงก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนไข้โรคอ้วนนะครับ ซึ่งหายใจจำเป็นจะต้องใช้ความดันสูงๆ และบางท่านอาจจะทนแรงดันไม่ไหวนะครับ การใช้เครื่อง BiPAP โดย มุ่งเน้นไปในประโยชน์ของการใช้ความดันที่มีอยู่2ค่าเนี่ยก็จะได้ผลประโยชน์ที่สูงกว่านะครับ ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปใช้เครื่อง BiPAP ที่มีราคาสูงมากๆในแง่ของการที่สามารถเซตฟังก์ชันอื่นๆที่จำเพาะได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องแล้วแต่คนไข้เป็นรายๆไปนะครับ ว่ามีปัญหาอย่างอื่นร่วมด้วยหรือเปล่านะครับ ถ้ามีเฉพาะปัญหาเรื่องทนความดันไม่ไหวเนี่ยก็สามารถใช้เครื่อง BiPAP กลุ่มที่มุ่งเน้นไปด้านของความดัน แต่ไม่ได้จำเป็นจะต้องไปเซตค่าฟังก์ชันอื่นๆนะครับ แค่นี้ก็เพียงพอสำหรับการรักษาคนไข้กลุ่มนี้ได้ แล้วก็คิดว่าน่าจะทำให้หลายๆคนได้มีโอกาสในการมารับการรักษาเพิ่มขึ้นเพื่อประโยชน์ ในอนาคตนะครับ แล้วก็จะสามารถลด โรคแทรกซ้อนต่างๆที่มาพร้อมกับโรคอ้วนได้นะครับ ร่วมกับยังสามารถที่จะช่วยในการควบคุมน้ำหนักได้มากกว่าปกติด้วยเช่นกันนะครับ หวังว่าตรงนี้คงจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่าน ซึ่ง มีภาวะนี้อยู่หรือว่ารู้จักกับคนใกล้ตัวซึ่งใช้ CPAP เราไม่สามารถทนได้เนี่ยก็ลองมาปรึกษาทางแพทย์ทางบริษัทดูว่าเราสามารถที่จะใช้เครื่องพวกนี้ได้หรือเปล่านะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับ